หลายบริษัททั่วโลกนะคะ รายงานว่าตอนนี้กำลังถูกโจมตีทางไซเบอร์ด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่อีกครั้งค่ะ มีรายงานค่ะว่าหลายบริษัททั่วโลกกำลังถูกโจมตีทางไซเบอร์ด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่หรือว่าแรนซัมแวร์ซึ่งบริษัท WPP บริษัทด้านโฆษณาของอังกฤษ ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกโจมตีที่ระบบ IT นอกจากนี้ยังมีอีกหลายบริษัทนะคะของยูเครนรวมไปถึงสนามบินหลักของกรุงเคียฟ ก็เป็นกลุ่มแรกๆที่รายงานถึงการถูกโจมตีทางไซเบอร์ โดยคอมพิวเตอร์ที่ถูกมัลแวร์นี้โจมตีนะคะจะไม่สามารถที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ จนกว่าจะมีการจ่ายเงินค่าไถ่ในรูปแบบของบิตคอยน์ที่แกะรอยตามตัวผู้ใช้งานได้ยาก ด้านบริษัท Kaspersky Lab ผู้ผลิตซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสของรัสเซียบอกว่า จากการวิเคราะห์ของทางบริษัทนะคะพบว่ามีการโจมตีทางไซเบอร์ราว 2,000 ครั้ง ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในประเทศยูเครน รัสเซียและโปแลนด์ นอกจากนี้ยังมีการโจมตีที่น่าสงสัยค่ะ ในอิตาลี เยอรมนี ฝรั่งเศส และสหรัฐ และยังบอกด้วยนะคะว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นแรนซัมแวร์ตัวใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนตำรวจสากลค่ะก็บอกว่ากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และกำลังร่วมมือกับตำรวจของแต่ละประเทศในการสืบสวนคดี ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเองนะคะก็ออกมาให้ความเห็นว่าการโจมตีในครั้งนี้ค่ะใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนเดิมของระบบคอมพิวเตอร์ที่เคยโจมตีทางไซเบอร์ หรือว่าโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่มาก่อนหน้านี้ค่ะ